Random นะคะ คนที่คุณแอบชอบ หรือคนที่คุณนึกถึงอยู่ในหัวตอนเนี้ย เป็นใครก็ได้ที่คุณคิดว่าเขาจะชอบคุณเนี่ยหรือเปล่า นะคะ เขามีใจให้คุณไหม เขาชอบคุณจริงๆหรือเปล่านะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะ มาดูว่าคุณคิดยังไงกับเขาก่อนนะคะ <laughs> สำหรับคนที่คุณถามถึง คุณคิดยังไงกับคนคนนี้ ขอแค่สามใบก่อน นำทางความรู้สึกของคุณก่อน เสน่หามาก คุณหลงเสน่ห์เขา เขาเป็นคนมีเสน่ห์อ่ะ มันเลยทำให้คุณรู้สึกแบบ รู้สึกถึงว่าเขาอ่ะ มีเสน่ห์ที่แบบว่า มีเคมีตรงกันกับคุณ ต้องตาต้องใจซะเหลือเกิน นะคะ เออ มี something มีบางอย่างที่แน่ๆ เขาตกเราด้วยเสน่ห์ของเขา ฮะ วิวาฟ้าผ่าขึ้นมาคืออะไรนะคะ สิ่งที่คุณรู้สึกอยู่ดีคุณก็อาจจะรู้สึกว่าเขาคือคนที่ใช่หรือเปล่า มันมาเป็นคู่แหวนคู่ นะคะ เออ ถึงขั้นแบบ เออ คิดไปเยอะ คิดไปไกลขนาดนั้น จะเป็นไปได้ไหม อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เออ แต่น่าจะมีคู่แข่งนะคะ แย่งชิงอยู่นะ คนคนนี้นะคะ น่าจะมีแบบเหมือนคนคุย หรือคุณคิดว่าคนเนี้ยก็จะมีคนคุยแน่แหละ หรือว่ามีที่หนึ่งที่สองที่สาม ไม่รู้ว่าเราแบบอยู่ลำดับไหนอย่างเงี้ย คุณรู้สึกอย่างนี้ตอนนี้ มาดูนะคะว่าคนเนี้ยเขามีใจให้คุณไหม Wheel of Fortune คนนี้น่าจะเป็นดิสนีย์นะคะ ก็คือการมาเจอกันโดยโชคชะตา เออ การมามาเจอกันโดยโชคชะตาระหว่างคุณแล้วก็เขา หมอบอกว่าเขาก็มีความชัดเจนระดับหนึ่งนะ อืม Three of Wands มันเหมือนถูกบรรจบนะคะ ให้ให้เราได้มาเจอกัน เขาคนนี้น่าจะ มองหาการเริ่มต้นใหม่ได้สักพักนะคะ เขาผ่านการสูญเสียผ่านอะไรมาเยอะ คนนี้บุคลิกดีหน้าตาดี นะคะ เป็นคนที่แบบรอบคอบ เป็นคนที่รอบคอบ เป็นคนที่รอมชอมนะคะ พูดจาอะไรอย่างเงี้ยมีเสน่ห์ แล้วก็อ่อนโยน นะ อืม มาดูว่ากับคุณเนี่ย เขารู้สึกยังไง กับคุณเขารู้สึกยังไงคะ เขาชอบคุณไหม มันมีการส่องกันเกิดขึ้นอยู่นะ ไม่รู้ว่า คุณส่องเขาหรือเขาส่องคุณ น่าจะเป็นคุณส่องเขา นี่ ขึ้นมาเลย เขาคิดกับคุณยังไง เหมือนเขารู้ energy คุณว่าคุณก็อยากให้เขาสนใจ เขารู้ว่าคุณส่องเขาอะ เขารู้ว่าคุณส่องเขา เขารู้ว่าเหมือนแบบมันมี energy บางอย่างที่ กระตุ้นให้เขาอะ มามองคุณซิ มองคุณซิเนี่ย เหมือนเขารู้สึกว่าเขาถูกส่อง นะคะ แล้วเหมือนแบบ ถูกเรียกร้องนะคะ เออ ว่าให้สนใจคุณให้มองมาที่คุณอย่างเงี้ย เออ มันก็เป็นเซอร์ไพรส์สำหรับเขาค่ะ เขารู้สึกกับคุณมันเซอร์ไพรส์นะ อืม หรือบางทีอ่ะ เขาเองเขาก็อยากให้คุณแบบแสดงความแบบสนใจก่อน อย่างนี้ก็ได้นะ ใจอ่อนนะคะ คนเนี้ยถ้าตื้อแล้วเขาเป็นคนใจอ่อนนะ <laughs> เขาคิด เขาคิดยังไงอะคะ ถ้าคุณก็เข้าหาหรือแบบว่าเออมีแบบ มันคือของขวัญ หมอโบไม่รู้อ่ะ มันคือต้องต้องการแบบ เซอร์ไพรส์จากเราหรือเปล่า เออ เติมเต็มนะคะ เขาต้องการใครสักคนที่แบบมาเติมเต็มนะคะ เขาก็สิ่งที่เขาคิดกับคุณ คุณน่ะเหมือนใครสักคนมาเติมเต็ม เป็นเหมือนของขวัญ ทำให้เขาใจอ่อนจากเรื่องราวในอดีต นะคะ เนี่ย ซึ่งจากที่เขาเป็นก้อนหินมันก็ใจอ่อนลงได้อย่างเงี้ย อืม ถามว่าเขาชอบคุณไหม มองแล้วมันมีการใจอ่อนเกิดขึ้นนะ อ่ะ ก็อยากคุยอยู่ อยากคุยอยู่นะคะ แล้วก็เหมือนอยาก อยากให้เข้าอก อยากให้เข้าใจอ่ะนะ ถ้าเธอเข้าใจจุดจุดนั้นของฉัน ฉันก็แบบสนใจเธอนะ อย่างเงี้ย ชอบค่ะ Two of Cups ชอบแน่นอน เหมือนแบบมันตรงใจอ่ะ เหมือนเป้าหมายตรงกัน เหมือนแบบทัศนคติหรือความรู้สึกตรงกันด้วย เออ แฮปปี้ เขารู้สึกว่า คุณก็มีอะไรหลากหลายนะคะ ที่น่าค้นหา นะ เหลือแค่การ take action เท่านั้นนะคะ อ่ะ ถามว่าคนนี้เขามีใจให้คุณไหม เขามีค่ะ มาดูเขาจะ take action อะไรไหม อ่า The Fool ใน ภายภาคหน้ามีโอกาสอยู่นะ แต่ขอวางแผนก่อนนะคะ เพราะไม่รู้จะไปยังไง เพราะเขาก็เป็นคนที่มีอีโก้เหมือนกัน นะคะ ขอวางแผนก่อน เหมือนเขาเป็นคนวางแผนอะเชิงแบบเดี๋ยวเสียหน้า เดี๋ยวเสียอะไร บางทีก็เป็นคนที่รักอิสระ ไม่ชอบให้คนแบบ มาบอกมาสั่ง นะคะ อืม เขาน่าจะเพิ่งผ่านการเจ็บปวดการอกหักมานะคะ อาจจะแบบว่าเยียวยาหัวใจก่อนนะคะ ถ้าแบบว่า energy แบบมาถึงจุดจุดนั้นแล้วเขาจะเริ่มต้นเอง ประมาณนี้ เขามองคุณเป็นคนยังไงคะ Three of Pentacles คุณเป็นคนที่แบบ support คน คุณเป็นคนแก้ไขปัญหาเก่ง เป็นคนที่อบอุ่นนะคะ แล้วเป็นคนที่มีอะไรมากมายนะคะ แต่เป็นคนที่น่ารัก แล้วมองคุณเป็นคนเป็นเหมือนโอกาสใหม่ของเขาเช่นกันนะ ในใจของเขาหมอบอกว่าพวกคุณจีบกันแล้วล่ะ นะคะ แต่บางทีอ่ะมันมันอย่างเขามีแผลเก่าอยู่นะคะ เขามีแผลเก่าอยู่ เนาะ ก็ถามว่าเขามีใจไหม เขาก็รู้สึกดี เขาก็มีใจ แต่มันมีคำว่าแผลเก่าอยู่ หรือมันมีแบบ something ที่นั่นอยู่ก็ได้นะคะ หรือคู่แข่งคุณก็ได้นะ เอาละค่ะ ขอให้โชคดีใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ เลิฟๆค่ะ